เปิดเปิดเปิดน้องอิ๋ว
โอ้ ย น่ะ
ป๊าด
ละโงกเหลืองจ้ะพ่อพี่น้องข้างทางเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้หาน้องอิ๋วมาโอ้ย
ป๊าดโอ้ยเต็มเลยน้องอิ๋ว
กลมๆแบบนี้เป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวป๊าดลูกไข่ไปเฟรมขึ้นมา โอ้โห
โอ้ยไข่แบบนี้
ขึ้นมาข้างบน
อ๋อของเครื่องก็มีอีก
จ้ะ เรียงเป็นแถวเลยโอ้โหไข่ ไข่เดียวเต็มมือเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องขึ้นเขาเขาป่ามาเลาะหาเก็บเห็ดด้วยจ้า ได้เก็บน้ำหมูแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าเขายิ่งหนีไม้เก่าไม้เดิมมาบ้าไหม มาฮอดกับหมาเลย ไข่เห็ดละโงกจ้ะโอ้โห
โอ้ย
มื้อนี้หาน้องอิ๋วมาโอ้ย
ป๊าดโอ้ยเต็มเลยน้องอิ๋ว
มื้อนี้หันมา โอ้ย เอาก่อนเอาก่อน อันนี้ก่อนนะ
นี่เลย
มื้อนี้มาสายแล้วจ้าพี่น้องอันไม้เขายิ่งมีเฮา กลับมารุ่นมาม่วนนำกันเมื่อกี้นี่เห็นเพื่อนหิวไปผูแล้วตะกร้าส่งตะกร้าเลยจ้ะ
แม่น
โอ้ยยังโชคดีนะมาเลยยังมาหมานอยู่นี่มึงดูนี่ อ้าวหมูนี่ ไข่ล้วนๆเลย นี่กลมๆแบบนี้เป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ เปิดเปิดเบิ่งเด้อพี่ฟิล์ม
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวป๊าดมาฮอดกระหมาเลยพี่เห็ดเผิงชาติพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาเอาที่เราเห็นก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไปเบิ่ง
แม่น
จ้ะ อันบางคนเพิ่นห้องเห็ดเผิงหน้าห่อ ไปเปิดเบิ่งดู ตามสเต็ปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง
อ่า
อยู่เห็นแต่ขาวๆเห็นดูไข่ไปเฟรมขึ้นมา โอ้โห
โอ้ยไข่แบบนี้
ขึ้นมาข้างบน
อ๋อของเครื่องก็มีอีก
จ้ะ เรียงเป็นแถวเลยไข่เห็ดละโงกขาวแน่ๆใหญ่แบบนี้มาลุยกันเลยจ้ะ เอาเลย โอ้โหไข่ ไข่เดียวเต็มมือเลยจ้ะ กำลังเป็นไข่กำลังเริ่มออก ไข่เห็ดละโงกล้วนๆยังน้อยๆอยู่ ไปพี่น้องเอาพอเห็ดเผิงหวานจ้ะ อือหือ อยู่เป็นหมู่เลย พอได้เก็บได้เรื่อยจ้ะ เห็ดเผิงคามหรือว่าเห็ดเผิงหวาน นี่จ้ะ ไข่เห็ดละโงกเหลือง พอได้เก็บเรื่อยๆ ลงเหลือเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นครับ
หมานไผ่หมานมันพ่อพี่น้องจ๋า
อุ๊ย
โอ้ยหลายคักนะพี่ฟิล์ม
แม่น
ปานว่าเห็ดเพาะนะพี่น้อง แม่นเบิดเลย ไข่เห็ดละโงก จิ้มเอาเลย เหลือไว้บ่ได้พ่อพี่น้อง เนี่ยเอาไปกินซ้ำ เพิ่นใหญ่นี่แหละ ไข่เห็ดละโงกตัวสิน้อยแบบนี้แหละ อืมเบิ่ง
หลายเดะนี่
จิ้มเอาเลยเด้อพี่น้องอาจสิบ่ได้ตัดดอก ฟ้าว นี่ เอาไว้เพิ่นใหญ่ คือว่าดอกแบบเอาแต่ตัวที่มันพอกินได้เนาะ
แม่นครับ
ตัวใดน้อยแฮงเราก็บ่เอา เดี๋ยวค่อยไปล้างไปแต่งอยู่เฮือน ไข่ซื่อๆบ่เป็นหยัง นี่ แม่นหมดตัวนี้เนาะ
แม่นเบิด
ปานเห็ดเพาะเด้อพ่อพี่น้อง คือไข่เห็ดละโงกเด้อจ้ะนี่
มาเร็ว มาเร็ว
โอ้ย ป๊าดคือหมานแท้คือมาเจออยู่ข้างทางแบบนี้ล่ะพี่ฟิล์ม
เปิดเปิดเปิดตรงนี้
โอ้ ย นั่นน่ะ
ป๊าด
ละโงกเหลืองจ้ะพ่อพี่น้อง โอ้เซลฟี่ไว้เซลฟี่ไว้ นานมาแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว
เอาเอา
ลุยเลยลุยเลย
อยู่ข้างทางเนาะ
แม่นครับ
ดอกงามๆเจอแต่ไข่เจอดอกมั่ง
แม่น โอ้ย มีแฮงย่างแล้วเดะบัดนี้
แม่น
ไข่น้อยๆน้อง
นี่จ้ะ เจอแต่ไข่เนาะ
แม่นครับ
ไปไข่ ไข่เมื่อนี้มีแต่ไข่เนาะ
แม่น
นี่เพิ่นหาก็ออกนะจ้ะไปเก็บไข่ โอ้ อ้าวค่ะคุณ ไข่แบบนี้ อือ
แม่นแม่น
ไข่น้อย โอ้เปื่อยแล้วไข่น้อย ไข่อีกแล้วจ้ะ ไข่ใหญ่ พ่อแต่ไข่เนาะ อืม อีกไข่หนึ่งอยู่ใกล้ๆก็จ้ะ ไข่น้อย เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อู้เห็ดปวกก็ยังพอมีให้เก็บเนาะ
แม่น
นี่ จ้ะ ไว้ โอ้ยเห็ดผึ้งชาติคุณนะ พอได้เก็บอยู่จ้ะเห็ดผึ้งชาติหรือว่า เห็ดผึ้งหน้าห่อเห็ดผึ้งขาลายนกยูงผมบ่รู้ <laughs> คนห้องหลายหลายอย่างคนอยู่ห้องเห็ดผึ้งชาติเนี่ย เต็มเลย พอได้เก็บไปเรื่อย เห็ดออกสารพัดเลยเนาะ
แม่นครับ
ออกพร้อมกันหมดเลยแบบนี้พ่อพี่น้องเก็บลงไป จุมุจิมิ อ่าเรียงอยู่ข้างบนคุณ
ทางเทิงพู้น
อ่ะอันนี้ก่อนบอกอันข้างล่างก่อนบอก
แม่นครับ
เก็บกันสะใจอีกแล้ว เรื่อยๆเลยจ้า นี่ หัวรุด หัวรุดไปใส่ <laughs> ดอกเพิ่นเปื่อย ได้เก็บเรื่อยๆเลยเด้อบัดได้เก็บล่ะ ข้างใน โอ้ ตาดก็ขาอ้วนแบบนี้
แม่น <chuckles>
<laughs> ขาอ้วนจุปุอยู่ ใช่ไหม มามา พี่มึงเพิ่งขึ้นน้ำต้นปาล์มนี่
อืม
มันขึ้นแบบนี้ เห็ดถ่าน จ้ะ เห็นตะไคร้เลยเบิ่งเห็ดถึงชาติไปพี่น้องโอ้เต่าอ้วนขนาด
อ่า
สมบูรณ์แล้ว เต็มมือเลยจ้ะ อ้วนตุ๊ปุ๊ สงสัยกินแซ่บ
แม่น
เห็ดผึ้งหวานก็พอได้เก็บจ้า นี่ได้ สิจะเปื่อยหลายเนาะ
แม่น ถูกน้ำนี่เนาะถูกฝน
อ้าพี่ฟิล์มพี่น้ำปวกพี่เต็มไปหมดนี่ดู
ป๊าด
นี่ดูเอานี่ก่อน สวยอะดอกนี้ โอ้ข้างในคุณจ้ะ ป๊าด
อืม ของเปิดแฮ่งพ้อเดะนี่
อยู่น้ำป่าไผ่
แม่นครับ
อ๋อเปื่อยแล้วนี่ เลือกเอา
อือฮึ
แซ่บแท้เด้อเห็ดชนิดนี้จ้ะพี่น้องเพิ่นสิบ่มีความขมเด้อจ้ะเอาเวลาเราไปแกงเพิ่นสินุ่มๆกรุบๆรสชาติหวานๆหอมๆนี่จ้ะ อืมดอกนี้เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
ขาเหลือง อืมข้างในคือจ้ะ อืม ป๊าด เรียงยาวนี่แม่นหมดเลย
ป๊าด
เป็นตาแซ่บจ้ะ ดอกเหลืองเหลือง เจอดอนไข่เห็ดละโงกเออดงไข่ค่ะพี่น้องดงไข่เห็ดละโงกอีก
ยาวไปเลยครับ
ยาวเข้าไปเลย มันหักห่างๆกันเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าน่าสิเป็นเหลืองเพราะว่า ไข่บ่ใหญ่ปานใดแล้วก็เนียนๆ เยอะมากเลยจ้ะ
อืม
เอาไว้ให้เพิ่นเป็น
ป๊าดเต็มเลย
เนี่ยมีหอยตัดอยู่เด้
มีรอยตัด
ใส่เพิ่นมาเอาแล้ว
แม่น เพิ่นเอาดอกไปแล้ว
จ้ะ ถ้าเกิดว่าไว้ก็ไว้บ่เหลือ เจอก็เอาเลย นี่ โอ้ หอยเพิ่นเอาเนาะ
แม่น
แต่แม่นใจตรงกันย่างมา
<laughs>
<laughs> ย่างมาหม่องเก่าๆ เก็บไปจ้ะพ่อพี่น้องสารพัดเห็ด ออกเต็มเบิด ช่วงนี้ก็สายเบิ่งคลิปเห็ดก็เบิ่งกันตาเปียกเลยนะจ๊ะเก็บเห็ดกันทุกช่องเลย ช่วงนี้ หมานทุกคน นี่
ข้างในก็มีอีกครับ
เอาคนตัดเนาะ
แม่น
แม่นบ่แม่นบัดเฮาเอาไปแกงเฮาจังผ่าเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง แต่น่ะแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เห็ดละงากเพิ่นบ่ขึ้นแบบนี้แน่นอน นี่ สารพัดเห็ด ป๊าด ไข่ใหญ่ นะ
อืม
มื้อนี้มีแต่ไข่ล้วนๆเลยเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ อืม
หลังนี้กับหลังต้นไม้ก็มีเนาะอยู่
นี่ ถ้าเป็นดอกนี่ก็สิเรียงเต็มไปหมดเนาะ
แม่นครับ
นี่ เห็นแต่ขาวๆยังน้อยๆ อืม เบิ่งพ่อพี่น้อง ไข่ล้วนๆ พอได้เก็บเรื่อยๆนะจ๊ะเห็ดผึ้งคามน้อย
แม่นครับ
อืมเอาไปแกงหวานๆ ตื่มกัน อืมดอก เห็ดผึ้งคาม มาทางนี้ ดอกใหญ่ค่ะบ่เอาเดี๋ยวจะเป็นล้าละ อืม มีหมูน่ะลองเบิ่ง เห็ดผึ้งชาติเอาเร็วเอาเร็ว
โอ้ย ดอกสวย
ดอกสวยมากจ้ะ พอเห็ดละงูกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับเห็ดผึ้งชาติเฮาเมื่อกี้นี่ ดอกสวยสวย
อืม
นะ เจอแต่ไข่เนาะดอกเพิ่นหายากอยู่จ้ะ
แม่นครับ
ดอกงามงาม
ป๊าด ขาเพิ่นใหญ่เดะ
ขาเหลืองๆเนาะ
แม่น
ทางผู้ได้สอดส่องเบิ่งเด้อ เจอเพิ่มอีกแล้วจ้าใกล้ๆกัน เปิดเปิดเปิดไอ้ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
เหลืองอ่อยลอยเลยดอกพอดีงาม เปิดเปิดเปิดนะ อยู่เป็นหมู่เลยป๊า
โอ้ยเต็มเลย
ดพี่ฟิล์ม อยู่เป็นหมู่เลยจ้ะ
อืม
อืม เอาเลยเอาเลย
อืม
ดอกนึงจ้ะ อืม เห็ดเผิ่งหวานเราก็พอได้เก็บเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะแซ่บ มาเบิ่งผลงานของเราทั้งหมดมื้อนี้กันจ้าพ่อพี่น้อง นี่ ผลงานมื้อนี้ทั้งหมดเลย สารพัดเห็ดเลยจ้าพ่อพี่น้องจ้านี่จ้า
นี่ถึงเห็ดเผิ้งคามเห็ดเผิ้งชาดละโงก
นี่ ครบเบิดโอ้เห็ดละโงกก็กำลังเป็นไข่มื้ออื่นต้องเฝ้ามาแต่เช้า
แม่นครับ
เอาลาพ่อแม่พี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้าคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดม่วนๆเนาะ
ครับ
น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอได้เก็บจ้าพี่น้อง โอ้ย